สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ คุณได้เจ็ดดาบกลับหัว ส่วนเขาได้ Page of Wands นะคะไพ่กลับหัวเหมือนกัน เอ่อความรักเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหานะคะ ก่อนหน้านี้แล้วก็เมย์จำได้ว่าเมื่อวานนี้ดูให้เนี่ยพลังงานแฟนก็ยังไม่ดี วันนี้ก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังดื้อนะเมย์มองว่าถ้าคุณมีปัญหากันก่อนหน้านี้แฟนค่อนข้างจะทิฐิสูง แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองอะนะคะทำตัวเหมือนเด็กเลยนะคะ ไม่ยอมฟังคุณหรือว่าถ้าเขาแบบขี้งอนก็คือก็ยังงอนต่อ ตัวคุณเจ็ดดาบกลับหัวแล้ว แปลว่าเมื่อก่อนคุณก็อาจจะแรงใส่เขาเหมือนกันนะ อาจจะมีการทะเลาะเถียง แต่ว่าคุณน่ะน่าจะใจเย็นลงมาสักพักแล้วอะแล้ววันนี้คุณก็ไม่ได้หลงเหลือพลังงานที่ว่าอยากจะเถียงกับเขาต่อแล้วนะคะ แต่ตัวเขาก็ยังดื้ออยู่เหมือนเดิมเนาะ อย่างไรก็ตามพื้นฐานความสัมพันธ์มันดีนะคะ มันมีไพ่ romantic feelings แล้วก็ trust ซึ่งแปลว่าจริงๆอ่ะไอ้เรื่องของความซื่อสัตย์การไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ยมันยังไว้ใจกันได้นะ ความสัมพันธ์มันยังโอเคอยู่ เพียงแต่มันอาจจะต้องลดทิฐิความดื้อของอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ หรือต้องให้เวลาเขานะ romantic feeling ก็หมายถึงความรักความรู้สึกที่มันยังตรงกันอยู่ของคนสองคนนะคะ